มาดูความคืบหน้าหลังจากมีนักท่องเที่ยวนะครับไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์หายไปเจ็ดวัน เราก็ลุ้นนะว่าสุดท้ายเป็นยังไงสรุปว่าหายไปเจ็ดวัน เดินออกมาเฉยเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเนี่ยก็แจ้งว่าจากกรณีที่นายธันวริศนะคะ หายไปกว่า เจ็ด วัน โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการระดมค้นหาทั้งเดินเท้าสุนัขดมกลิ่นเฮลิคอปเตอร์นะคะ แล้วก็มีการนำโดรนเนี่ยมาช่วยบินหาสแกนทั้งป่าอย่างต่อเนื่อง เจ็ด วัน แต่ว่าล่าสุดนะคะได้รับรายงานว่านายธันวริศเนี่ยเดินออกมาจากป่าด้วยตัวเองในสภาพที่อิดโรย หนาวสั่น เสื้อผ้าเปียกแล้วก็ไม่สวมรองเท้า เบื้องต้นก็ยังไม่ได้สอบถามถึงรายละเอียดของการหายตัวไปในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าได้มีการนำตัวนายธันวริศส่งตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลชาติตระการ อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เนื่องจากว่านายธันวริศเนี่ยติดอยู่ในป่าเป็นเวลาหลายวัน ทำให้ร่างกายมีความอ่อนแอแล้วก็เกรงว่าจะมีอาการปอดบวมค่ะ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ นายธันวริศเนี่ยจะอาศัยหลบนอนอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าทั้งสัปดาห์ ซึ่งการออกมาจากป่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินออกมาจากป่าเลยเนี่ยถือว่าเป็นปาฏิหาริย์มากๆค่ะ
หลงด้วยตัวเองแล้วก็เดินออกมาด้วยตัวเองสตางค์
เจ้าหน้าที่ก็งงกันใหญ่เลยนะคะ
เจ็ดวัน
ค่ะ
คนเราจะอดข้าวได้กี่วัน
พี่เก่งหนูมื้อเดียวหนูก็หิวแล้วค่ะ
เออนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตาม ตามสถิติปีหกหนึ่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อ่าค่ะ
สิบแปดวัน แต่ว่าเขาเขามีน้ำกินไง
มีน้ำใช่ค่ะ
เออนะครับอ่ะนี่ก็จบในเรื่องของคนหลงป่านะครับ